ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไปกันต่อหงรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเตรียมถกดิวเกฮีแฟนบอลลิเวอร์พูลมีอะไรให้ลุ้นอีกแล้วเมื่อเดอะมิเรอร์สื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าจะมีการเจรจาการเซ็นสัญญามาร์คเกฮีปราการหลังของคริสตัลพาเลสในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเกฮีตกเป็นข่าวว่าเตรียมย้ายสังกัดหลังไม่ขอต่อสัญญาที่เหลืออายุเพียงหนึ่งปีเท่านั้นเขาตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้หงแดงเป็นเต็งจ๋าจะได้ลายเซ็นไปครองและพวกเขาจะทำการเจรจากับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องภายในวันพรุ่งนี้อย่างไรก็ดีมีอุปสรรคในการปิดดีลเนื่องจากดีอีเกิลอยากได้ค่าตัวระดับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ทว่าความเป็นจริงนั้นคงไม่มีใครยื่นข้อเสนอดังกล่าวเพราะสัญญาของนักเตะเหลือปีเดียว เชื่อว่าพาเลสต้องการค่าตัวราว สี่สิบ ล้านปอนด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องแบ่งค่าตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปให้เชลซีตามสัญญาที่ทำเอาไว้ในตอนซื้อมาราคา สิบแปด ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หงแดงอาจพยายามโน้มน้าวเซ็นเตอร์ที่กำลังจะอายุครบ ยี่สิบห้า ปีในอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วยการเสนอตำแหน่งตัวจริงให้เจเรลคอนซ่ากำลังจะย้ายไปไบเออร์ลูเซนขณะที่อนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้ก็ไม่แน่นอนและเหลือสัญญาเพียงปีเดียวเท่านั้น เบนจาขอบจากกิฟมีสปอร์ตรายงานล่าสุดว่าหลุยส์ดิอาซยังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของอัลนาเซอร์ในตำแหน่งปีกซ้ายแม้ว่าลิเวอร์พูลจะแจ้งกับบาร์เซโลนาไปก่อนหน้านี้แล้วว่าพวกเขาไม่ต้องการขายเขาออกจากทีมไปก็ตามอัลนาเซอร์เตรียมพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอมากกว่า แปดสิบห้า ล้านยูโรสำหรับการคว้าตัวดิอาซแต่ผู้เล่นมีความสนใจย้ายไปที่บาร์ซ่ามากกว่าที่อื่นแต่ยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะพิจารณาข้อเสนอจากทีมในซาอุดิอาระเบียหรือไม่ โอกาสสปอร์ตสื่ออาหรับยืนยันอัลนาเซอร์พร้อมทุ่มเงินจำนวน แปดสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวหลุยส์ดิอาซไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากสื่อในตะวันออกกลางระบุว่าอัลนาเซอร์วางดิอาซเอาไว้เป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของพวกเขาในการเสริมทัพในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้และพวกเขามั่นใจว่าข้อเสนอที่พวกเขาเตรียมมานั้นน่าจะทำให้พวกเขาสามารถคว้าตัวเขาไปร่วมทีมได้ในที่สุดแม้ว่าลิเวอร์พูลจะยืนยันว่าพวกเขาไม่ต้องการขายดิอาซออกจากทีมไปแต่ปีกทีมชาติโคลอมเบียวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้มีความต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมไปเนื่องจากสโมสรไม่ยอมขยายสัญญาฉบับใหม่ให้แก่เขา ทั้งนี้คาดว่าข้อเสนอจากอัลนาเซอร์จะเดินทางมาถึงลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมนี้ นิโคโลเชราจากทรานเฟอร์มาร์เก็ตยืนยันลิเวอร์พูลได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอของทางกาลาตาสรายและสโมสรซาอุดิอาระเบียที่พยายามขอซื้อตัวอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูคนสำคัญของพวกเขาไปร่วมทีมในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา หงแดงยังคงยืนยันว่านายทวารทีมชาติบราซิลวัย สามสิบสอง ปีจะยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมต่อไปแม้ว่าจอร์จี้มาบารัชวิลลี่โกคนใหม่จะย้ายมายังทีมแล้วในเวลานี้ก็ตามอาร์เนอร์เฮดโค้ชของลิเวอร์พูลยังคงมีความเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวของอลิสันเป็นอย่างมากและยังคงให้เขาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมต่อไปและแม้ว่าจะได้รับข้อเสนอจากทีมไหนในราคาที่มากแค่ไหนพวกเขาก็จะไม่ขายเขาออกไปจากทีมอย่างแน่นอน นาโปลีหันหาลูก้าหลังนูนเยสแพงไปนาโปลีตกเป็นข่าวว่ามีแนวโน้มที่จะหันไปคว้าตัวลอเรนโซลูก้ามากขึ้นเรื่อยๆตามรายงานจากสกายสปอร์ตอิตาเลียเนื่องจากลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวดาวินนูนเยสสูงเกินไปนาโปลีรู้ดีว่าพวกเขาต้องซื้อกองหน้าคนใหม่ที่จะช่วยลดภาระที่ต้องพึ่งพาโรเมลูลูกากูมากเกินไปในฤดูกาลหน้าตัวเลือกแรกของพวกเขาคือนูนเยสแต่ถึงแม้จะเตรียมเงินที่จะลงทุน สี่สิบสาม ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะโน้มน้าวให้ลิเวอร์พูลยอมลดราคาขายจากที่ตั้งไว้ ห้าสิบ ล้านยูโรเมื่อสัปดาห์ที่แล้วลูก้ากองหน้าอูดิเนเซ่ถูกเลือกให้เป็นอีกออปชั่นในกรณีที่การเจรจาเพื่อคว้าตัวนูนเยสไม่คืบหน้าอย่างรวดเร็วและดูเหมือนว่าตอนนี้สถานการณ์จะเป็นเช่นนั้นเจลูก้าดิมาเซโอนักข่าวของสกายสปอร์ตอิตาเลียรายงานว่านาโปลีได้ตัดสินใจทิ้งนูนเยสแล้วเลือกลูก้าแทนเขาจะมีราคาถูกกว่ามากที่จำนวน สามสิบ ล้านยูโรและดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีก็หวังที่จะได้ค้าแข้งในอิตาลีต่อไปด้วยมันเกิดขึ้นหลังจากมีการบรรลุข้อตกลงกับ พี เอส วี สำหรับการคว้าตัวโนอาแลงและใกล้ที่จะได้แดนเอนดอยตัวรุกของโบโลญญาด้วยอีกคน แอนดี้ดันนักข่าวจากมิลเลอร์สปอร์ตยืนยันมาร์เกฮีได้ทำการแจ้งกับคริสตัลพาเลซแล้วว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากนักข่าวชาวอังกฤษระบุว่าพาเลซกำลังมีความพยายามที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางเกฮีหลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของกองหลังรายนี้เหลือแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าเกฮีได้แจ้งกับทางพาเลซแล้วว่าเขาต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์แล้วและตอนนี้ทีมที่แสดงความสนใจที่ต้องการอยากที่จะเซ็นสัญญากับเขาก็คือลิเวอร์พูลพาเลซไม่มีทางเลือกที่จะต้องขายเขาออกจากทีมไปในหน้าร้อนนี้ดีกว่าเสียเขาไปแบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่พวกเขาก็ต้องการค่าตัวของเขาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์เกฮีมีความกระตือรือร้นที่จะย้ายไปลิเวอร์พูลและดีลนี้อาจจะจบลงเร็วที่สุดในเร็วๆนี้ หก สถิติระดับตำนานลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่แฟนบอลต้องจำให้ขึ้นใจ ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สมัยที่ ยี่สิบ ด้วยผลงานสุดยอดทั้งทีมเวิร์กและฟอร์มส่วนตัว พร้อมสร้าง หก สถิติประวัติศาสตร์นำโดยซาลาห์ยิงและจ่าย สี่สิบเจ็ด ลูก ยิงนอกบ้านครบทุกเกมและยอดแฟนบอลแห่ชมล้นแอนฟิลด์ สิ่งสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีชื่อติดอยู่บนโทฟี่แชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นก็คือฟอร์มที่โดดเด่นของนักเตะและการทำงานร่วมกันเป็นทีมของทุกฝ่าย ซึ่งเมื่อผสมผสานทุกอย่างเข้ากัน จึงนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ อาร์เนอร์ สล็อตคว้าแชมป์ลีกตั้งแต่ซีซั่นแรกที่เข้ามากลุ่มบังเหียน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมที่สุด และความแข็งแกร่งทางจิตใจของทีม สิ่งเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นการตอกย้ำความยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลงานนี้ก็เลยแนะนำ หก สถิติที่สุดยอด ซึ่งทำให้ทีมคว้าแชมป์สมัยที่ ยี่สิบ หนึ่ง สถิติแฟนบอลเข้าชมมากสุดเกมลีกที่แอนฟิลด์งานนี้ต้องขอบคุณการปรับปรุงอัฒจันทร์ฝั่งแอนฟิลด์โรดเอนด์ซึ่งมีการสร้างเสร็จเรียบร้อย และนั่นทำให้สโมสรสามารถสร้างสถิติใหม่ในการจุแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมเหย้าในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีสำหรับแมตช์นั้นก็คือเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มอิปสวิชทาวน์ สี่ต่อหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม โดยมีจำนวนแฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจมากถึง หกหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ คน อย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่เกมที่มีแฟนบอลมากที่สุด เพราะตัวเลขสูงสุดอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้า คน โดยเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าสอง เมื่อมีการอนุญาตให้ผู้เข้าชมสามารถยืนเชียร์ได้ในเกมที่หงส์แดงชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่ กระนั้นความจุอย่างเป็นทางการของสนามแอนฟิลด์ในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คน สอง เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลที่ยิงประตูเกมเยือนได้ทุกแมตช์หงแดงอาจไม่มีหน้าเป้าลงสนามอย่างต่อเนื่องแต่พวกเขาก็สามารถส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายได้ตลอด ดังนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับทีมของโค้ชอาร์เนอร์ เนื่องจากลิเวอร์พูลสามารถสร้างประวัติศาสตร์ในสิ่งที่ทีมอื่นทำไม่ได้ ฮาวิเอลเลียตซัดประตูเบิกร่องในเกมพบไบรตันแมตช์รองสุดท้ายของซีซั่นทำให้ลิเวอร์พูลยิงประตูได้ครบทุกนัดเกมเยือนในลีก โดยพวกเขาสามารถยิงประตูรวม สี่สิบสี่ ลูกในการออกไปเยือนคู่แข่ง ซึ่งมากกว่าเล่นในแอนฟิลด์ สอง ประตูผลงานแบบนี้ถือว่ามากกว่า สิบเอ็ด ประตูในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ที่พวกเขาคว้าแชมป์ได้และมากกว่า สิบ ลูกในซีซั่นที่เดอะเรดเก็บแต้มได้สูงสุดถึง เก้าสิบเจ็ด คะแนนเมื่อปีก่อนหน้านั้น สาม ซาลาห์มีส่วนร่วมกับประตู สี่สิบเจ็ด ลูก ยิงบวกแอสซิสต์ซึ่งมากที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีกที่เล่น สามสิบแปด เกม ประตูที่ซาลาห์ตะบันตีเสมอในเกมรับมือคริสตัลพาเลซแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลทำให้เขามีส่วนร่วมในการทำประตูจำนวน สี่สิบเจ็ด ประตู ยี่สิบเก้า ประตูกับ สิบแปด แอสซิสต์ ซึ่งเป็นสถิติการมีส่วนร่วมกับประตูยุคพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เทียบกับอลันเชียเรอร์ หนึ่งเก้า เก้าสี่ ถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า และแอดดี้โค หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ อย่างไรก็ตามประเด็นที่สำคัญคือเชียเรอร์และโคลงเล่นมากกว่า สี่ เกม ขณะที่คิงโมลงสนามน้อยกว่า เพราะพรีเมียร์ลีกยุคใหม่มีการลดจำนวนทีมจาก ยี่สิบสอง เหลือแค่ ยี่สิบ ทีมในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ขณะเดียวกันซาลาห์ขาดอีกแค่ สอง ประตูก็จะมีสถิติแอสซิสต์เทียบเท่าในพรีเมียร์ลีกใน หนึ่ง ซีซั่นได้ โดยนักเตะส่งบอลให้เพื่อนร่วมทีมตะบันตะข่าย สิบแปด ครั้ง เป็นรองแค่เทอรี่อองรี ตำนานอาร์เซนอลปี สองพันสอง ถึง สองพันสาม และเควินเดอบรอยน์จอมทัพแมนซิตี้ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ทำเอาไว้ ยี่สิบ ครั้งเท่ากัน สี่ โคดี้กักโปเป็นแข้งนักเตะคนที่สองในหน้าประวัติศาสตร์ที่ยิงประตูจากการเล่นตัวจริง สิบ เกมติดต่อกันในแอนฟิลด์ หลังโมซาลาห์เคยทำได้ในซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ห้า ซาลาห์ซิลดาวซัลโวสูงสุดครั้งที่สี่เทียบเท่ากับสถิติของอองลีหลังจากจบ สามสิบแปด เกมในพรีเมียร์ลีก หก ลิเวอร์พูลคว้าโทรฟี่แชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษ ยี่สิบ สมัยเท่ากับแมนยู แบบนี้คงไม่ต้องสงสัยแล้วว่าสโมสรไหนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด